คุณเคยไหมที่คุณคิดว่าตัวเองไม่มีพรสวรรค์แล้วก็ไม่สามารถทำงานศิลปะได้ คุณเคยไหมที่คิดว่าตัวเองไม่มีหัวศิลป์แล้วก็ทำงานศิลปะไม่ได้ จริงๆแล้วถ้าทุกคนมองกระจกหรือว่าทุกคนเลือกเสื้อผ้าหรือมองสิ่งต่างๆ ที่เห็นภายในรอบตัวเรา แล้วเราสามารถบอกว่าสิ่งนั้นสวย สิ่งนั้นดี สิ่งนั้นเหมาะกับเราหรือเหมาะกับคนนั้นคนนี้ได้ นั่นหมายความว่าทุกคนมีศิลปะในใจนะครับ แล้วก็ศิลปะจริงๆแล้วที่จะเก่งได้นั้น ไม่ได้หมายความว่าจะต้องอาศัยพรสวรรค์อย่างเดียว เพราะส่วนใหญ่ศิลปินที่เก่งๆ หรือช่างที่เก่งๆนะครับ เกิดจากการฝึกฝน คนที่มีศิลปะนั้นอาจจะมีต้นทุนที่ดีกว่า แต่คนที่มีพรแสวงที่หมั่นฝึกฝนทำซ้ำๆนะครับ ในเรื่องเดิมๆบ่อยๆนะครับ เกินกว่า10,000 ชั่วโมงนั้น ก็จะสามารถนะครับเชี่ยวชาญและชำนาญในเรื่องนั้นได้ ศิลปะก็เช่นกัน หากเรามีใจจริงนะครับและตั้งใจจริงที่จะทำงานศิลปะ ถ้าเราฝึกฝนซ้ำๆบ่อยๆนะครับ ในสิ่งที่เราตั้งใจที่จะทำให้เกิดขึ้นจริง เกินกว่า 10,000 ชั่วโมงนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนนะครับจะมีความสามารถและเก่งทางด้านศิลปะได้ เพราะฉะนั้นพรสวรรค์ไม่ใช่ตัวแปรสำคัญนะครับ ที่จะทำให้เราเก่งศิลปะได้ แต่เป็นความตั้งใจจริง ความฝึกฝนการลงมือทำซ้ำๆบ่อยๆจำนวนมากพอนะครับ จึงจะทำให้เรามีความชำนาญและฝีมือในงานศิลปะได้นั่นเอง ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจ กด Subscribe ให้กฤษดาเรืองเรื่องศิลปะ ไม่ต้องมีพรสวรรค์ก็ทำงานศิลปะได้นะครับ